สวัสดีครับอยู่กับต้อมนะครับ TomJaPhaPai ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับผมคลิปตกปลานี่หยุดยาวเลยนะครับ เพราะว่าอ่านหนังสือเตรียมไปสอบแล้วก็บวกกับฤดูฝนเนาะน้ำหลากก็เลยงดหาปลาช่อนไปก่อนนะครับ ช่วงนี้แต่คอนเทนต์ก็มีทุกวันแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายลงแค่นั้นเอง ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับของ Flow Energy M ไนน์ นะครับผมก็สั่งมานานแล้วตัวเนี้ยรู้สึกจะเปลี่ยนเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะที่ได้ทำการเปลี่ยนก็จะมาทำการเปลี่ยนให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะว่าเฮ้ยปั๊มน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวเรามาดูสีน้ำมันเครื่องกันถ้ามันเป็นสีเหมือนคาราเมลเหมือนโคลนก็แปลว่าอาจจะมีน้ำเข้า แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องได้เปลี่ยนโอลงโอลิงก็ก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องก็หรูละเรามาดูกันเลยดีกว่า จะแกะยังไงจะเสร็จแล้วจะใช้ได้ไหมนะครับผมขั้นแรกผมก็ต้องอัปเกรดหัวน็อตก่อนเพราะว่าหัวน็อตเดิมนี่เป็นสนิมหมดแล้วนะผมก็เลยสั่งหกเหลี่ยมมานะครับผมตอนแรกสั่งมันน่าจะไม่ถูกเบอร์อะเล็ก ก็เลยสั่งไปอีกทีนึงอ่าใส่ใส่ได้ละ สี่รูนะครับผมอ่ะขั้นแรกเราก็แกะฝาก่อนเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาไปมากกว่านี้ นะ ไม่ถนัดอย่างนี้ดีกว่าฝาครอบนี่ก็จะมีน็อตสี่ตัวนะอ่าตัวนี้ก็ใช้มาค่อนข้างจะกี่ปีแล้วดีอ่ะอ่าตั้งแต่สมัยอยู่ลำพูนเหรอไม่ต่ำกว่าสี่ปีแล้วกันก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาจำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะขึ้นจะจะขึ้นภาพให้แล้วกันสั่งจาก Shopee มานะครับผม ราคาจำไม่ได้แค่นี้เราก็ยกขึ้นได้แล้วเห็นไหม อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ผมถอดไปเมื่อวานเนาะ มันก็แค่ติดอยู่ในนี้ที่จริงมันต้องแกะอันนี้แหละเดี๋ยวแกะเพราะว่าตรงนี้ไอ้เกลียวมันเสียไปหมดแล้วเดี๋ยวผมแกะพอแกะปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะออกมาได้นะอีตัวนี้สำคัญเนี่ยอีตัวแท่งยาวๆนี่เห็นไหมผมเปลี่ยนไปหนึ่งรอบแล้วด้วยด้วยความที่ไม่รู้เอาครีมไปหนีบตรงๆพอเราเอาครีมไปหนีบตรงๆปุ๊บไอ้ก้านทองเหลืองเนี่ยมันเป็นรอยพอมันเป็นรอยปุ๊บ การทำงานไอ้ที่มันจะไปตัด ตัดติดตัดติดอ่ะ มีปัญหาเพราะมันขึ้นลงไม่สะดวกฉะนั้นเวลาจะเอานี่ออกต้องเอาผ้า เอาผ้าเอาผ้ารองแล้วก็ครีมดึงออกนะครับผมเนี่ยอย่าให้เป็นรอยถ้าเป็นรอยแล้วยุ่ง อันหลายตังค์รู้สึกว่าจะ เกือบสองร้อยหรือว่าสองร้อยกว่าบาทนั่นแหละแค่อีตัวนี้อันเดียวเขาเรียกอะไรพีพีเจียนพีเจียนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ให้ดูนะจ๊ะ แกะง่ายๆด้วยกรรไกรตัดเล็บนั่นแหละก็ถือว่าใช้มานานนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป รอบเดียวอยู่เลย อันนี้รอบที่สอง โอเค การใช้ไขควงนะเทคนิคก็คือหาที่มันเหมาะกับหัวน็อตนะครับผมเพื่อไม่ให้หัวน็อตมันรูดบางทีเราใช้อ่ะมันมีช่วงฟรีเยอะมันก็จะทำให้หัวน็อตเรามีปัญหานะไอเราก็ไม่ใช่ช่างซะด้วยแต่เราก็ต้องเรียนรู้กันไปนี่อย่างเบอร์เนี้ยพอดี ไม่มีไม่มีหลวม ถ้าหลวมปุ๊บมันจะตีเขาเรียกอะไรอะทำให้หัวน็อตเสียได้เลยนะก็ดูไปนะครับ ให้ YouTube มันไม่เงียบเฉยๆเพราะว่ามันเงียบมา เป็นปีแล้วเผื่อจะมีประโยชน์กับคนบางกลุ่มนะครับผมหรือว่าใครที่คิดจะหาปั๊มน้ำดีๆสักตัวก็แนะนำตัวนี้แหละปั๊มน้ำดีก็ส่วนหนึ่ง การใช้งานการดูแลรักษาก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผม ต่อให้มันดีแค่ไหนถ้าใช้งานแล้วเราไม่ดูแลบำรุงรักษามันเลยก็ ก็พังอยู่ดีครับอ่า เป็นยังไงวะข้างในเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ แกะไอ้ก่อน อ่าเป็นอย่างนี้ เนี่ยพวกนี้ก็โดนกัดโดนกินไปหมดแล้วเนี่ยนี่ไง มีลูกยางเนี่ยลูกยางนี่ก็อันเก่าเนี่ยปากฉีกกันนะฮะลูกยางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนลูกยางไปเจอมาไม่รู้ใช้กันได้เปล่า มันไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า สวิตช์อ่าเหมือน limit switch อะไรสักอย่างอ่ะ ถ้าสมมติแรงดันมันถึงนะไอ้ไอ้ก้านที่ผมบอกเนี่ยมันจะขึ้นมาจิ้มมันนี้ตึ๊ก มันก็จะตัดการทำงานพอเรากดปืนปุ๊บแรงดันมันหายไปอันนี้ก็ทิ่มลงไปมันก็จะปล่อยแล้วมันก็จะปั๊มทำงานก็เป็นตัวสตาร์ทปั๊มแหละ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็น contact cleaning แล้วเราเอามาล้างมาเอะมาฉีดล้างพวกนี้ได้อยู่มั้งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดกับกล้องนานละการพูดก็อาจจะ เพี้ยนเพี้ยนแปลกๆไปนะ อืม ล้างได้อยู่ล้างได้อยู่ อย่างน้อยฉีดไล่คราบขี้กงขี้เกลือได้ นะ มีประโยชน์ contact cleaner cleaning ไอ้ข้างบนนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรข้างในไอ้ เขาเรียกอะไรอะปุ่มอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก หลักๆก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็มาแกะล้างกันเลยนะครับผมยึดน็อตไว้สักสองตัวแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะเราเปลี่ยนแค่ช่วงนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเออต้องถ้าจำไม่ผิดด้วยเพราะว่าไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะนาน เปลี่ยนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเราใส่ไว้สองสองตัวเรามาดูกันเลย ถอดอันนี้ก่อน อันนี้ต้องใช้ คีมล็อกนะแล้วปรับอย่าให้มันหนีบอันนี้เกินนะถ้าหนีบเกินเป็นรอยจบข่าว เดี๋ยวผมไปหาผ้าก่อนนี่ครับต่อมาเราก็จะมาถอดไอตัวเขาเรียกพีจิ้งพีเจียนอะไรก็ไม่รู้อันนี้ต้องดึงตรงๆนะครับผม ดึงผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ตรงๆเท่านั้นเพราะมันอ่อนมาก โอเค ไม่หลุด ง่ายนิดหน่อย ไม่รู้คนอื่นดึงยังไงผมก็จะพยายามดึงอย่างนี้มีผ้าหนีบไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นรอย อ่าฉีดอันนี้ก่อนวะ อันนี้น่าจะช่วย ให้ชีวิตลื่นไหลได้ ออกแล้วครับผมคุณผู้ชมกว่าจะออกนี่หมดไปหลายท่าเลย หมดไปหลายกระบวนเลยนี่นี่มันจะอยู่อย่างนี้อันเนี้ย เวลา สมมติเรากดกดปืนฉีดน้ำใช่ไหมมันจะยุบลง แล้วเครื่องจะทำงาน แล้วพอเราปล่อยปุ๊บแรงดันมันจะทำให้อันนี้ทิ่มขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย เขาแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นรอย พอพอไอ้ตรงก้านนี้เป็นรอยนะ มันไม่ขึ้นไม่ลง มันก็จะทำให้สตาร์ทติดไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาทำความสะอาดกันด้วย แล้วมันเป็นสปริง แบบใดวะ เออ นั่นไงลวงไปละไม่รู้ใช้น้ำมันถูกประเภทปะวะ contact cleaner ก็เอาไว้ทำความสะอาดเหมือนกันนะเนาะ คล้ายๆนอนสัน แต่นอนสันมันจะไม่ค่อยเหลือแล้ว แล้วก็มีจระบีนะเอาไว้ฉีดปืน เอามาฉีดตรงนี้ด้วยถ้าจะดีมั้งจะเช็คตรงนี้ดีๆว่าห้ามเป็นรอย นะครับผม ค่อยๆคลายทีละตัวนะ อ่า เหมือนมันเปิดแล้วมันจะเด้งออกมา มันมีสปริงอ่ะ มันเป็นลูกสูบอ่ะ นี่ไงมันมีสามสูบ ผมก็จำลายไม่ได้นะว่าต้องใส่ถอดยังไงวะ รู้หน่อยอีกทีแล้วกันเนาะ แต่รู้ว่าถ้าเราตั้งเงี้ย น้ำมันก็จะนอนพอดีอ่ะ นี่ไงมันเริ่ม มันเริ่มยันยันละ มันเริ่มยันกันเองละ เวลาใส่นี่เด้โอ้ มันเปิดตั้งแต่ข้างล่างนี่เลยว่ะ เออ มันยาวไปข้างล่างเลย ผมนึกว่าเปิดแค่นี้ อืม นี่แหละ น้ำมันเครื่อง มันย้อยไปนู่นแล้ว ว้าวว้าว สีนี้ ต้องแก้ยังไงนะทีเนี้ย เยอะให้ ตกใจ ตกใจน็อตน็อตออกก่อน เดี๋ยว กูมารีวิวจะมาสอนเขาแนะนำเขาเอ้ย ยังไม่รู้เรื่องเลยมาให้เขาด่าเหมือนในนี้มันจะมีพวก ถ้วยอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นถ้วยอ่ะเป็นถ้วยอ่ะสามนี่นี่มีนิดเดียว มีไม่เยอะหรอกอ่ามีถ้วย ถ้วยเป็นร่องอยู่ข้างนอกโอเค อ่า แล้วก็จะมีตลับลูกปืน ตลับลูกปืนด้านไหนก็ได้มั้งวะอ่ะ แล้วก็จะมีอีกไหม ไม่มีละมันเป็นลูกเบี้ยวคุณผู้ชมข้างในเนี่ยเห็นไหมครับว่าข้างในนี้เป็นลูกเบี้ยว อ้าวถอดได้เลย โอเคนะครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันออกจากตรงนี้ไปก็ตรงนี้ก็คือจบสิ้นละเหลือตรงนี้นะฮะเราจะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ดูกันว่ากูจะประกอบกลับเข้าเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็ปล่อยให้มันแห้งไปแล้วกันจำได้ว่าลูกสูบมันถอดได้ไม่ใช่เหรอนี่ไง ฮึบ ฮึบ นี่ไงอันนี้ก็ถอดได้เห็นไหม อ่า ใส่ให้เหมือนเดิมนะเว้ย เออง่ายๆก็ง่าย อ่ะ ไม่รู้ว่าในห้องนี้มัน ทำงานยังไงนะ แต่น่าจะหมดแล้วแหละดูไปเพลินๆนะ อันไหนเดี๋ยวจะพยายามตัดละ ตัดแล้วตัดอีกตัดอยู่นะแต่ว่า อันไหนไม่จำเป็นก็เร่งทิ้งเร่งขว้างได้เลยเพราะว่าก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรเหมือนกันมันไม่ได้แกะบ่อยอะถ้าแกะบ่อยเหมือนแอร์นี่เออจะอธิบายว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น มันไม่ได้บ่อยอะเนาะ ลงน้ำมันได้ลงไม่ได้ก็แยกกันไป จะเหลือลงไม่ได้ เป็นยาง ตรงนู้นไปล้างน้ำตรงนี้ล้างน้ำมันนั่นแหละ นี่เขาเรียกอะไรสูบหรือเปล่า เหมือนก้านสูบเลยมาขึ้นลงขึ้นลงนี่มั้ง ทำยังไงให้มันไม่เป็นครีมดีว่าน้ำน้ำมันเป็นสีครีมอะแปลว่ามันต้องมีน้ำเข้าไปน้ำมันจะเข้าไปได้ก็เป็นไอ้พวกชุดนั้นอะ ชุดปั๊มชุด อะไรเงี้ย ลืมใส่อะไรบ้างวะ คิดว่าน่าจะโอเคโอเค ไปถึงคิวพระเอกแล้ว ลืมใส่อะไรปะวะเหมือนมันมีแค่นี้เองเหรอ พระเอกของงานคืออันนี้ เราใส่อันนี้ไปเราจะไม่มีวันย้อนกลับแล้วนะ เราจะไม่สามารถคว่ำใส่อะไรได้อีกแล้วนะ เช็คก่อนว่าลืมอะไรหรือเปล่า คงไม่ลืมแล้ว เดี๋ยวตอนแรกมันใส่อย่างนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมใส่เจ้า อันนี้เขาเหมือนลดปริมาณลงนะ ก็คือเขาน่าจะทำออกแบบมาให้มันพอดีอะ มันก็มีแค่นี้นี่หว่าทำไมตอนเราแกะออกมามันเต็มเลยวะ น้ำมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เราขันไม่แน่นพอ โอ้โอ้ อย่าคว่ำนะเว้ยมีแค่นี้ ตั้งสติแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค ค่อยๆลง ฝั่งไหนลื่นขังฝั่งนั้นนี่ฝั่งนี้ลื่น มันใหม่ละ ว่าไป ทำไมรีบขึ้นมาจังเลยน้ำมันใหม่ โอเค คิดว่าน่าจะแน่นละ ชิบหายละ ลืมใส่อันนี้ ลืมใส่อันนี้ ไม่เป็นไร อันนี้ยังพอถอดได้อยู่ อืม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันแสน ยากลำบากของผมนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทำผิดทำถูกขั้นตอน ตรงไหนไหมนะสำหรับใครที่รับชมอยู่แล้วก็ เห็นว่าจุดไหนไม่ถูกต้องนะก็แนะนำกันมาได้นะครับผม เพราะผมก็ไม่ได้ทำบ่อยๆนี่ก็เป็นการเปลี่ยนครั้งที่สองซึ่งเสร็จแล้ว ก็จากการแกะดูน้ำมันเครื่องทำให้รู้ว่า แม่งน้ำมันเครื่องมันเพิ่มขึ้นได้ด้วยเว้ย แล้วก็น้ำเข้าแน่นอนเพราะว่าสีมันเป็นแบบคาราเมลเห็นไหม ถ้าสีนี้คือแน่นอนฮะผสมน้ำแน่นอน ก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง เปลี่ยนอีกอยู่แล้วเรื่อยๆนะครับผม ก็จะพยายามดูต่อไปอาจจะเปลี่ยนเร็วขึ้นจะได้สังเกตได้ว่า มันเริ่มเป็นคาราเมลเมื่อไหร่นะครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครติดตามมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็ฝากติชมได้นะครับผม อันไหนไม่ดีก็บอกอันไหนดีก็ก็บอกโอเคแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับตอนต่อๆไปนะไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนกันนะครับถ้าโชคดีหน่อยหมายสวยก็อาจจะไปตกปลาแต่ถ้าไม่ได้ตกปลาก็จะหาอะไรทำที่มันเป็นแบบว่าเนี่ย เป็นงาน ดี ไอ วาย งานซ่อมบำรุงนู่นนี่นั่นนะครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มปรับปรุงหน้าบ้านเดี๋ยวจะเริ่มทำประตูรีโมทไฟฟ้าอันนี้ก็เริ่มศึกษาละเดี๋ยวได้เห็นคลิปกันแน่นอนเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกัน อี พี ต่อไปตอนอะไรไม่รู้นะก็ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ